อ๋อ หนูสิขาดใจตายย้อนเพลงนี้เลยล่ะจ้ะ
เอาสวดๆนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเนาะ เขาเอิ้นมาสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปิสะดอก
สิขาดใจตายย้อนร้องเพลงนี้จ้ะ
อ๋อ เจ้าของบอกให้พ่อเอาเพลงนี้เนาะเอาอีหลาบอกกับพี่น้องเฮาหน่อยจักหน่อยหนึ่งครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ
จ้า เอา พอดีซอยฮะ
โอ้ เฮ้ยโล่งจ้อง
เอาบอกกับพี่น้องมาดิ
ค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะคะ ขอเสียงแม่ๆชาวชัยภูมิแน่จ้า
อีกจะเพลงมาจ้า
<laughs> หนูสิเป็นลมเลยจ้ะ
เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ฮักและก็เมตตานะครับลูกสาวนะครับเดี๋ยวกสิพัฒนาขึ้นเรื่อยๆปกติแล้วเพิ่นร้องเพลงได้3เพลงนะครับเพิ่นกสิเมียนะครับบัดนี้พ่อให้ร้อง4เพลง5เพลงกสิเมียก็เก่าเอาแบบทองก้อน1 2 3บ่ขึ้นลูก มันหันใส่จังไหนมันคือหุ่นบ่ขึ้น
ขยายออกได้วะ
แบบหักยักถอดยับ
โอ้
เอาไหมหนึ่งสอง อุ้ย เอาไปจังสีละลูก มันบ่ขึ้นแล้ว เอาพี่น้องครับช่วงนี้นะครับนำบ้าพี่น้องไปม่วนซื่นกันต่อนะครับกับคอนเสิร์ตช่วงที่2ของรายการครับหัวพอนกกำลังอาอายในส่วนลำเลืองตะก่อนทำน้องขอนแก่นกราบขอบพระคุณทุกความรักความเมตตาครับ
พ่อคะเอาเงินก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ใจแม่เจ้าแต่ลา ผู้เพิ่นเลี้ยงเอามา ผู้เพิ่นพาน้อง ใหญ่